สวัสดีครับทุกคนนะฮะ วันนี้เราก็กินข้าวนะครับผม วันนี้กินแจ่วฮ้อนครับผมนะฮะ ย้อนหลังปีใหม่ไทยนะครับ สงกรานต์นะครับ เพราะว่าเราขายของอย่างเดียว บ่มีเวลาแบบกินไหมพี่น้อง มื้อนี้เลยแบบซื้อมากินเลยพี่น้อง อันนี้ซื้อหมูมาเองเด้ ซื้อมาแต่แมคโคร มาทำกินเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับ แจ่วเผ็ดๆ พริกนะ ต้องหั่นตะไคร้ใส่ นี่ อันนี้
ไม่อร่อย
30 กีบ
ไม่อร่อย แจ่วสุกี้
แล้วก็เนื้อหมู เนื้อหมูด้วยนี่ ก็มีทะเลด้วยนะ มีกุ้ง มีปลาหมึก แจ่ว โอ้ นี่แจ่วขม นี่แจ่วสุกี้ นี่กำลังต้ม ผักก็จะมียังไงคือผักนะ
แล้วก็มีเห็ด มีผักกาดขาว มีดอกอันนั้นนะแม่ ข้างล่าง
โอ้ย กะหล่ำ
พุดขึ้นมา
มันก็ไปลวก ไม่ไปผัดน้ำมันหอยกิน
แม่มากินด้วย พ่อละเมื่อละ
แล้วก็
เดี๋ยวรอหม้อพี่น้อง รอหม้อ ใหม่กินอะไรเนี่ยโน่นนะ รู้จักกุ้งเหรอ ชอบแกะกุ้ง
ต้มเอา มานั่งต้มเอาเลย ไปเล่นเกมเลย ไม่ต้องกินเด้อ ไปเล่นเกมเด้อ
สู้แล้วปลาหมึกนะ เดือดแล้ว เดือดแล้ว
ไปเล่นเกม กินไม่ได้ มันไม่สุก
ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับ เดือด เดือด ดูแล้วหมูนะ
สุกแล้ว ผักก็ยังสุกอยู่ เส้นก็ยัง
เอาตัวสินะ
ตรงนี้บอลไฟอยู่เลย
เดี๋ยวขอชิมแจ่ว แจ่วขมก่อน
ไม่อยากกินอะไรนี่ มาเอาเร็วๆ นี่ โอ้ พี่เบียร์กินหมดแล้วนี่
เส้นใช่ไหม อาจารย์มา
มึกไข่
อาจารย์มา เส้นให้นี่
มาต้มกัน
พอดีเลย
ไม่ได้มีใครแกะให้
เอามา อาจารย์มาจะใส่เส้นให้นี่
อาจารย์หนูไหนอ่ะ
นี่น่ะ น่ะ น่ะ สุดท้ายน่ะ
เอาเลย
โอ้ย น่ากินมาแล้วเส้นก็ได้ ไม่ได้ตัด
พี่ติ๋ว พี่ติ๋วแย่งเลยชัด
เจ้า
แกะกินเอง แกะใครแกะมันเด้อ
ย่างหมูหรือปลาหมึกนี่ ไข่มัน
ไข่ปลาหมึก ซูชิ พี่จ๋า
ไข่ ไข่
พี่จ๋า
นี่ใส่น้ำจิ้มตัวนี้นะครับ
ลูกชิ้นก็มี
น้ำจิ้มแซ่บนะ
เป็นไฟก็มี
ที่เอ็นชาร์จ
ที่เอ็นชาร์จเหร พี่อันช้าง
เอา30 กีบลงแล้วมันจ่อยแล้วปะ
เอาลง
เออเอาไหม
เอานะ
มันจะมันจำมันจ่อยแล้ว
เนาะ
อ่ะจำคลิปไปเลยนี่คลิปไปเลย
อืม
ไปเลยนะ
มันจะบอกกัน
ไป
เอามันมาอย่างนี้นะกิน
เร็ว เร็วเร็ว
เพื่อนนะ
ไม่กินเด้อ
พี่เบียร์กินหมดนะเนี่ย
อย่า
อืมตั้ง
no ถ้าไงถ้าพี่เบียร์กินนะหนูจะตดให้พี่เบียร์นะ
อืม
ว่าตดอยู่เนี่ย ถ้ากินเจ้านี่ไปหนูตดได้เลยนะ
อืม เจอผมเลย ไปทำมาไข่ไปกินหัว
จะกินหนวดหมึกอ่ะ อู้ร้อนแรง
เนี่ยต้องเอาหลวงมาให้ แบบนี้
บอกไข่แล้วมั้ง มันไม่มีไข่หมึกมันไม่ได้นิ่ม
นี่ครับ30 กีบ ปึ๊บ
โฆษณาขึ้นอีกแล้ว
เขาก็บรรยากาศขนาดนั้นเพื่อน
อืม อืมหนาว หนาว แล้วก็นอนนะ มังคุดนอน
หมูบ่อันนั้นบ่แม่นหมาหรอกหมู
บ่กวนเลยมันเนี่ย
ไปกินหัวอาหารบ่
ตอนมากมันเล่นอยู่บ่เลยตอนมาใหม่ๆนะ
แล่เลยนะนี่
อืม กินหัวอาหารแบบ
ให้มันกินหัวอาหารผสมกันน้ำนอยอย่างมันสิได้
อิ่ม
นั่นนะ ยามเฮาอยู่ยามมันกิน มันจะได้อยู่
แบบ มันบ่ค่อยอยู่ท้องมั้งแต่ก่อน
อืม
อืม
นะกินหัวอาหาร มันก็เขาไร้ตรงนี้เป็นไปยาก อืม
อืม
อืมก้าวไปมาปิ้ง
เจ้าผม เอาบ่เผ็ดๆนะ อืม
เพชรนั่นแหละเจ้า
พอเราเผ็ดใช่ยี่กับพริกนี่
เอามา
พอ
เออ อย่างไม่เห็นแข็ง
โอ้
ขั้นแรกหาบอลไฟให้เจอก่อนเลย
บ่เผ็ด แม่ก็ของที่เย็บหาเอาแล้วมาพาเพิ่มยังไปอีก
กินทำ
ฮะ
นี่ไงอันที่พี่
น่ากลัว
จอน้องนี่ไงที่เป็นช้างที่เป็นช้าง
วัว มันว่าจังเลยเออมอไซค์ ก็ในเพื่อนกูมันแบบ
ผัดกะเพรา
ต้มลึก
ไม่ไปฟังเลยประเดี๋ยวเจ้าเด็ดบ่
ฮะ
ใบกะเพรานะ
บ่
ไม่ค่อยเด็ดมันเลย
ก็แล้ว ไม่มีเอาฉันเห็นเผ็ดกินเนาะ
ไม่ได้เจอนะหนูหาบอลไฟไม่เจอ
ไก่อยู่
ใส่ไปตอดว่ะ
ใกล้บ่ไปหานะ
ไปเขาจะบอมซอมบี้ดิ
ไม่ค่อยเด็ด
ถ้ามันหล่นก็คือบ่เห็นซากนะเพื่อนเนาะ
อืม มีคนมาเด็ด
อัน คันไก่ตอดบ่ มันจังติกินเหี่ย
นั่นแหละ
มันก็กินเหี่ย
มันห้อยเล็บ
มันเหลือของคน จ้างเอาไปตัดเนี่ย
เป็นหน้า กับเบอร์มาจะเกิดนะประมาณ
อร่อย
ต้นมะฮุ่ง
แต่หมึกแบบนั้นอร่อย
ปลูกลงๆพวก ต้นมะฮุ่งปลูกดินแน่น
จะเอาบึกแบบนั้นอีกเลย
ดินอันนั้นแน่นเลย มันนั่นนะ มันดินแบบ ลูกรังทำมันนะ
มันจังบ่
แข็งอยู่
โหย มันดินลมๆมันโหยนะ มะฮุ่งนะมันยามกินหมาก มันบวมน้ำนะ
ให้พี่เบียร์ไป
อันไหนเด้ หมากอัน
พี่เบียร์นี่
หมากกระโดกระโดนะมันสิต้นใหญ่อยู่บ่ล่ะมันสิบ่งำกำแพงบ่งัดกำแพงบ่
เนี่ยอันนี้ไป
อืมปลูกไว้นะ
บ่มาปลูกฝั่งทางน้ำเป็นนะมันมักน้ำเลย
อันนี้คือ
มันมักน้ำเลยอันต้นอันนี้นะบ่ปลูกมาฟังที่น้ำ
พี่เบียร์เนี่ยเอาไป
มาข้างนี้นะ
หนูหาบอลไฟไม่เจอหายหน่อยเอาไปเผาซอมบี้อยู่ที่
บ้านหนึ่งปลาหมึก
เกลียดมัน
อืม
จ่อยเลย
ไปที่เอนชานอยู่ไหน
อืม
จะพักแบบ
หนูเอามาแล้วที่เอนชานน่ะเนี่ย
มาแล้วครับ
ต้มผักลงไป จากที่เรามาจุ่มมาไว้เลย
กดแรงๆ ไอ้งานของหนูมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
จ่อย
โบราณ อันนี้แบบทำให้มันน่ารักขึ้นที่สุด
ไม่กินปลาหมึก เนาะ เอาพริกขาว
ง่าย ง่ายเขากลัวให้แม่จ้ะนอนหนึ่ง
ไม่ใส่
ไปกำแพงอะเด้อันที่ว่าอันตอนเขามาลงเสาลงหลุมนะ แล้วเขาละตัดคอหัวมันน่ะทีมน้ำขังกำแพงน่ะมันปงมาเสย
ไปทำอะไร
แค่บางไหน
เงาค่ะพี่ละ นะ
มองเลย
หนาเฮือนตัวแหละฟังหน่อยนะในร่องกำแพงนะ
อืม
ตอนบนไฟมากเลย
มันโป่งกับไม้ยาวค่ะพี่มันออกยอดนะ
ก็บ่เห็น
เมืองคักเด้อ
ที่นอนอ่ะครับ
ไก่กอไม้นะ
นอนไง
ที่นอนเหรอ
อืม ข้างหน้านะมา
เออกองใจกองแรกนะ
นั่นของคุณแก่ ที่นอน
เดี๋ยวมันจะคนตัวก็ง่าย
งานอะไรกัน
ง่ายไปตั้งฟังตั้งไหนหน้าคนนะเนาะ
บ่ปลูกนั่นด้วย
มันจะมองง่ายกำแพงแรงออกมันเรามันขยายกอมันยังงานกำแพงจะหมด
มันไม่เหมือนของพี่หรอก
ก็มันใหญ่เลย
เออ
ถ้าครั้งแรกมันจะรู้สึก
กำแพงใจจิโง่เข้าใจบ่
กล้วยเลย
ถูกไหมล่ะ
สวยไง
ไอ้ไงเช้าพอดีเลย
มันกับทิศทางเนาะ มันใหญ่ขึ้นมาใหญ่ใหญ่ขยายออกใหญ่ออกใหญ่อีกละ
หกมันหกเลย
อืม
น่ารัก
สู่คุดออกซะตอนนี้น้อยเนาะ
มันจะไม่ให้เราหา
ไปปลูกมาซะ
อุ้ยโอ้ยทำไมพากันคำว่าชัดเจน
ไหนไม่รู้ creeper แน่เลยนะ
เออนี่ พี่ creeper
เอาเลยออกห่างจากบ้าน
เห็นไปสร้างบ้านใหม่กัน
เดี๋ยวทุกคนกินด้วยกันนะครับเนี่ย
ช้าด้วย
มันอยู่ตอนเช้าได้ มันไม่ใช่ monster แต่มันคือ creeper แกะตรงไหน
เมื่อกี้มันไม่ใช่ที่
แกะวางนั่นแหละ
อืมก็ใช่เปลือกอะไร เอาเปลือกมาใส่
ถุงเนี่ยมีถุงไหม
นี่ไงใหม่ได้แล้วที่ชาร์จ
มันไงที่ enchant หนูสวยปะล่ะ
ไม่เลย ที่ดูดี ทำไม enchant ไม่ได้วะ
เอาพี่เอาดาบเพชรไป enchant กับดาบเพชรเหรอ พี่เอาอะไรไปคะเหรอ
ไม่บอกมันคือความรักของการเรียน
ถ้างั้นพี่ก็รู้เจ้าสิ่งที่พี่เอาไป
เ
พี่อยากรู้เหรอว่าอันนั้น
มาพันธุ์อะไรนะกูเด่นนะ
กูเดินกูเดินกูเดิน กูเดินกูเดิน
ไม่เป็นปัญหากัน
กูเดิน
โอเคก็มาเจอกันเด้อมาเด้อ